กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะฮะและที่สำคัญเลยเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้เนี่ยครับผมจะมาลุยเหมือนเดิมนะครับผมก็เอาเป็นว่าไหนๆก็เข้ามารับชมกันแล้วเนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หน่อยละกันท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับผมกดกันหรือยังถ้ากดกันแล้วขอบคุณมากครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวตัวประกาศแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะก็โค้ดใหม่วันนี้นะครับจะเป็น เอฟ เอฟ O N E หก เอฟ เอฟ O N E หก โอเค ใส่ดูนะ โอเค ปึ๊บอ่ายังไม่หมดเขตนะอ่ะ ห้าสิบเก้า อ่ะเดี๋ยวก็ ขอเวลาสักครู่แล้วกันท่านผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่าจะรวยอะไรนะท่านผู้ชมครับก็ใครที่อยากจะกอข้ามตรงนี้ไปก็สามารถกอข้ามไปได้เลยนะฮะเพราะว่า จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงท่านผู้ชมครับก็สามารถ กอข้ามไปตอนที่ผมอยู่ในเกมเลยก็ได้ท่านผู้ชมครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมอืม ก็มีหมัดตึงหมัดตึงหมดแล้วนะ เออหมัดตึงหมดแล้ว เฮ้ย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้จักสักคนรวยหรือเปล่าเฮ้ยอะไรครับพี่สักคนรวย สักลาวาไงหรือว่ากล้ามไฟไงทุกคนครับ ก็คือบอกเลยว่ามันหลายเพชรท่านผู้ชมครับอืม คือแบบอู้ หลายเพชรมากเลยนะกว่าจะออกบางคนก็เออสามสี่พันเพชรออกบางคนก็แบบหลายหมื่นเพชรออกอะไรเงี้ยท่านผู้ชมครับก็เลยแบบสักคนรวยอะนะนี่เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมเข้าจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวไว้เข้าเกมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีละกันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับนี่เลยนะครับผมที่เราเห็นนะครับผมจะมีหัวขาวนะครับผมหน้ากากไฟนะฮะแล้วก็กล้ามทองเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมกล้ามไฟนะท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นปีกนกแดงนะครับผมเออแล้วก็เป็นรองเท้าคีบ แบบ อ่ายุคยุคเก่าหรือยุคใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วก็ จะเป็นฮะสกินหมัดน้ำ นะครับกล้ามไฟแต่หมัดน้ำท่านผู้ชมครับเออนี่สองธาตุเลยท่านผู้ชม โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูท่ากันดีกว่านะท่านผู้ชมครับว่าจะมีท่าอะไรบ้างนะ โอเคนี่ครับผมนี่ก็จะมีอัพเวลเจ็ดด้วยนะท่านผู้ชมครับนี่เลยนะครับผมก็ เอ่อบูย่าพาร์ทเหมือนจะปลดแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ เหมือนจะปลดหรือเปล่าทำไมเขาไม่ใส่ท่าท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมกดท่าเวลเจ็ดก่อนเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดนะท่านผู้ชมครับนี่ท่าเวลเจ็ดนะครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นท่าจิบชานะครับผมนี่ เออประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ ต่อไปเอฟเจ็ดเหมือนกันท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น เอ เอ็น นะครับผม เอาดีท่านผู้ชมครับมาอย่างตึงเลยจังหวะเนี้ยท่านผู้ชม โอเคนะครับผมอันนี้ก็อันนี้เป็นท่าเนี่ยกำลังฮิตเลยท่านผู้ชมครับท่านี้นะ นี่เป็นท่าใหม่ท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับผมแล้วก็เฮ้ย สกาเวลเจ็ดมาเฉยท่านผู้ชมครับสามท่าแล้วนะท่านผู้ชมนี่ เฮ้ยเอาดีท่านผู้ชมครับจะมีท่าที่สี่หรือเปล่าเนี่ย หมดแล้วท่านผู้ชมมีสามท่านะครับไม่เป็นไรตึงแล้วท่านผู้ชมอันนี้เป็น เต้นกับ บริการสุนัขท่านผู้ชมครับนี่ เต้นกับบริการสุนัขท่านผู้ชม นี่เลยท่านผู้ชมครับเฮ้ย <laughs> เอาดีเนี่ยครับผมเฮ้ย เฮ้ย เป้าอย่างตึงท่านผู้ชมโอเคนะครับแล้วก็อันนี้เป็นท่าอะไรอ่ะ เฮ้ย ท่าใส่แว่นนะครับ เอาดีนะครับผมเออแล้วก็ ท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นท่าเฮ้ย เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย เอาดีท่าเต้นเหมือนกันท่านผู้ชมครับนี่ นี่เอวยังพิ้วท่านผู้ชม นี่เลยนะครับเอวยังพิ้วท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมครับก็รวมๆก็ถือว่าตึงมากเลยท่านผู้ชม เอาเป็นว่านะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งไว้เนี่ยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาดูกันนะท่านผู้ชมครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเคคลิปนี้ไปเลยเท่านี้แล้วกันนะผมขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันที่แวะเข้ามารับชมรับฟังขอบคุณจริงๆนะท่านผู้ชมครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม